สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยสูตรตัด7เซียนดังที่ให้มาเนาะที่เข้าไปเต็มๆก็จะเป็นเซียนหนุ่มแล้วก็เลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ เอาผู้ใดชอบของไผจัดกับคนนั้นเนาะค่ะเนาะชอบของไผตามของคนนั้น ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางมื้อนี้เป็นวันที่15ช่วงยามแลงเนาะค่ะเนาะอากาศเย็นๆวันนี้เจอกัน เพราะว่าจะมาสรุปให้ก่อนรัฐบาลไทยจะออกพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทย7เซียนดังกันเลยค่ะ
อ้าวไปกับลมเลย <laughs> ตัวที่ถูกไปกับลมแล้วพ่อแม่พี่น้อง จะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะลมแห้งว่างั้นเนาะเกือบคุบน้ำบ่ทันพ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่มสงสัยสิเข้าอีกแล้วเด้อนี่สูตรตัดเพิ่นสูตรตัดเพิ่นถ้ารอติดตามชมเตรียมตัวแคปหน้าจอจะมาสรุป7เซียนดังสูตรตัดให้ FC ได้ติดตามชมสำหรับ FC ที่รอคอยเนาะกราบขอบบุญขอบคุณ7เซียนดังเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC เด้อที่คอมเมนต์เข้ามาหรือส่งไลน์เข้ามาเนาะขอรัฐบาลไทยแน่เพิ่นว่าอุ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆส่งให้แล้วเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องอ้าวผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งบ่ได้แคปมาบ่ได้ไลน์มาค่ะส้มๆไปพร้อมๆกันมักของไผตามของคนนั้นเลยพ่อแม่พี่น้อง จัดให้ตามคำขอ เพราะว่ามื้อนี้วันที่15แล้วเด้อค่ะเด้อพรุ่งนี้รัฐบาลไทยจะออก ผู้ใดสิโชคสิหมานของไผสิเข้าสิปัง ผู้ใดฝันดีก็บอกกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อฝันดีเป็นตาได้เงินได้ทองบอกกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะของมาดามเป็นตาเข่าตาปังบ่ <laughs> ผู้ใดสิตามของมาดามถ่าเด้ออยู่หลังไมค์เด้อของมาดามคนสวย ต้องแอบแน่จักหน่อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะของดีแหม่เดี๋ยวได้จัดกล้องให้จักน้อยก่อนพ่อแม่พี่น้องไม่สวยเท่าไหร่อ่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอโอ้ยแคปตาโดนแล้วมาดามตั้งแต่เจ้าว่างกระดาษลงพุ่นติของเซียนหนุ่มน่ะไปไหมรถหันข่อยแคปแล้วบ่อ่ะแคปหน้าจอของเซียนหนุ่มสูตรตัดรัฐบาลไทยในงวดวันที่16พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ ผู้ใดสิรวยมาไปนำกันบาทนี่ผู้ใดอยากรวย มาดามบ่ทันได้เห็นคำว่ารวย สงสัยมื้ออื่นนี่ล่ะ ตอน4 โมง 4 โมงกว่าๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะ แคปหน้าจอเซียนหนุ่มให้มารูด4เม็ดเดียวเสียวถึงหัวใจ หนุ่มวัยจับ แล้วก็หล่อด้วยยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา เดี๋ยวจะขอหน้าขอตามาโชว์ให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง3ตัวหางเดียวแข็งๆ3ตัวก็จะมี064 2ตัวตัดออกมาแล้วมี3หาง64 04 06 3ตัวเน้นหมดเลยเด้อหางเดียวแข็งๆ3ตัวเน้นที่6เอ้ย064เด้อเน้นแล้ว แล้ว2ตัวก็64แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้เนาะอ่ะแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ของเพิ่นเข้าทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มเนาะของเซียนหนุ่ม รัฐบาลไทย ปีที่แล้วของเพิ่นแห่งเขาดีเด้อเซียนหนุ่ม มีเซียนหนุ่มเลขมีที่มาเลขล็อกกิกเนาะเดินดีสุดๆ เอาปีนี้สิเป็นปีของไผ ตามต่อตามติดกันไปพ่อแม่พี่น้องชอบของใครตามของคนนั้นเลขลับนางฟ้าดาราน้อยสาวสวย วัยจับ ยังบ่ทันถึง30 ปีเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องนี่ แต่ชอบการคำนวณนี่เข้าไปแล้วนี่4994เนี่ย ให้แค่3หางเนี่ยจับบ่พ่อแม่พี่น้องเกือบแตก3ตัวพุ่นเด้นี่ เป็น7ซื่อๆเด้อนี่คันเป็น8ลองเบิ่งซะแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแตงโมแตงสร้างโลนขวัญเลยแหละ สุกได้กินทันทีอ้าวถ้าใครจะตามสาวน้อยวัยไม่ถึง30 ปี วันนี้ เลขลับนางฟ้าให้มารัฐบาลไทยรูด8เม็ดเดียว3ตัวหางเดียว483 83 84 81เน้นที่8รูดที่8 3ตัวเน้นหมดเลยหางเดียวพ่อแม่พี่น้อง2ตัวจะเน้นไปที่83 84เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าคนสวยเนาะค่ะเนาะ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้านะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของเลขมีที่มาของเลขมีที่มาก็ถือว่ายังบ่หลุดเนาะ เข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขมีที่มาตามต่อ อย่าลืมว่าของเพิ่นเดินดีแตก3ตัวผ่านมาแล้ว เลขมีที่มาให้มาวันนี้ รัฐบาลไทย รูด1เม็ดเดียววิ่งซ้ายขยัน แล่นอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องคันแล่นบ่ขาดทุนแน่นอนเนาะ1เม็ดเดียว3ตัวหางเดียว0 1 8 1 8 8 0 1 7เด้อค่ะ2ตัวเน้น3หางเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง3ตัวก็เน้น2ตัวก็เน้น3ตัวก็สิไล่ให้อีกรอบนึงเนาะ0 1 8 2ตัว1 8 8 0 1 7เน้นทุกหางจัดไปพ่อแม่พี่น้องเพิ่นยังเอามาอยู่เด้นี่1881เพิ่นยังเอามาอยู่เด้นี่ของเพิ่นก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่เด้นี่จัดไปพ่อแม่พี่น้องชอบบ่ชอบบ่ชอบตัวไหนชอบตัวไหนจัดตัวนั้นเนาะค่ะเนาะอ่ะต่อไปเป็นของล็อกกิ๊กพารวยล็อกกิ๊กพารวยสูตรตัดเพิ่นเด้อค่ะสูตรเต็มเพิ่นแยกบนแยกล่าง FC แฟนคลับของล็อกกิ๊กจะรู้กันดีเนาะของเพิ่นเข้าล่างมา3งวดติดๆผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วสูตรตัดวันนี้จะเป็นจังใดจะเข้าจะปังบ่สูตรตัดของล็อกกิ๊กพารวยอ้าวว่าแม่นหล่อนลืมบ่พ่อแม่พี่น้องหล่อนไว้30นี่30ขึ้นอยู่นี่กำลังวัยทำงานนี่ทำงานหนักจนลืมตัวรูดมั้งนี่เนาะตัววิ่งแม่พ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดน้อดาราล็อกจิกพารวยเฮ็ดงานหลายจนลืมตัววิ่งบ่น้อหรือตั้งเอามาแต่3ตัว2ตัวโลดติตื่นเช้า6 โมงเช้าไปทำงาน6 โมงเย็นกลับถึงบ้านยังมาจัดงานลงคลิปอีกเนาะอ้าวเปลี่ยนไปได้ทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะถามให้ใหม่เนาะค่ะเนาะว่าถ้าเพิ่นลืมเนาะเพิ่นให้แต่3ตัวมาว่า540แล้ว2ตัว4หางให้มา40 54 50แล้วก็02นะคะ3ตัวเน้นเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง540 2ตัวเน้นไป3หางเน้นไปที่40 50แล้วก็02เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกกิ๊กพารวยเนาะแล้วไปต่อเป็นของผู้ใดเป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณก็เดินดีอยู่พ่อแม่พี่น้องของเพิ่นถือว่าเดินดีเนาะถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงที่ได้เบิ่งกันทุกครั้งเนาะแต่ว่ารัฐบาลไทยนานแน่จักหน่อยสัวสิได้ออกสากเนาะสัวสิได้ขึ้นเวทีพ่อแม่พี่น้องจนกระดาษเก่าเขียนไว้จนกระดาษเก่าแม่พ่อแม่พี่น้อง15มื้อจึงออกเทื่อนึงเนาะลาวพัฒนากันเลยมาผ่านไปทุกวันทุกวันสายขยันไปลาวพัฒนาไปฮานอยก็เลยรัฐบาลไทยต้องจอดไว้ซะก่อนมื้อนี้เอาขึ้นเวทีแล้วมาเบิ่งติดตามชมไปนำกัน ของซองสุวรรณให้มาวันนี้รูด วิ่งบนล่าง 3 เม็ดเดียว 2 ตัว 3 ตัวหางเดียว 6 3 0 2 ตัว 3 หาง 30 36 38 2 ตัวเน้น 2 หางเน้นไปที่ 30 แล้วก็ 38 เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของซองสุวรรณนะคะกราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของชอเชษชัยวัยรุ่นวัยจับเนาะค่ะเนาะ FC เห็นหน้าเห็นตาไปแล้วเพิ่นว่าโอ้ขึ้นรอแถมาดามปันดาราเพิ่นว่าซั่นเด้ เป็นจังใดเห็นหน้าเห็นตาแล้วเลขรอบ่ค่ะเลขก็รอคือคนบ่ รัฐบาลไทยเป็นตะเขาบ่พ่อแม่พี่น้อง ของช่อเชษชัย เพราะว่าลาวพัฒนาของเพิ่นไปแล้วเป็นแต่ได้ โซ่ความรอบ่รัฐบาลไทยหลังจาก วันที่16พรุ่งนี้ 4:30 ออกไปแล้วเนี่ยจะได้โชว์ความหล่อไหมเนี่ยสูตรตัดเนี่ย เอา3ตัวตรงๆเบิ่งแม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง จับตัวจริงมาให้เบิ่งเลยล่ะไปอ่ะชอแช่ชัยให้มารัฐบาลไทยในงวดวันที่16สูตรตัดนะคะสูตรตัด1เม็ดเดียวตัววิ่งบนล่าง3ตัวหางเดียว841 41 81 84 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่41แล้วก็84ด้วยค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดามนี่ละคนสวยเพิ่นว่าต้องแอบเด้อพ่อแม่พี่น้องแอบอยู่หลังหมู่พี่แล้ว อยู่ท้ายซอยเลยอยากเห็นบ่หน้าตาคนสวยพ่อแม่พี่น้อง อยากเห็นให้เลขเข้าเด้อมาดามคนสวยเด้อสิได้โซ่ความสวยแน่จักหน่อยเนาะ ความสวยวัยจับใกล้เกษียณวัยใกล้เกษียณพ่อแม่พี่น้องอ่ะ ใครจะตามของมาดามวันนี้เตรียมตัวแคปหน้าจอสูตรตัดนะคะรัฐบาลไทยคันเลขบ่เข้าบ่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้องคันเลขเข้าเลขปังก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอมาดามให้วันนี้รูด วิ่งค่ะวิ่งบนล่าง8เม็ดเดียว3ตัวหางเดียว3 8 1 2ตัว8 1 8 3 3 1 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่8 1 3 8แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้เนาะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนเด้อค่ะ7เซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกราบขอบพระคุณหลายๆคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ